คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์ สะตอแมน กาสิโนไม่ใช่คำตอบสุดท้าย ตนคิดว่าหากควบคุมให้ดีก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศ นี่คุณสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขตอบนักข่าวที่ถาม ส่วนตัวเห็นว่าร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรเป็นประโยชน์ต่อประเทศใช่หรือไม่ ซึ่งก็ไม่เพียงแต่คุณสมศักดิ์รัฐมนตรีท่านอื่นก็ดูจะเห็นดีเห็นงาม ไม่งั้นคงไม่ร่วมกันให้ความเห็นชอบในหลักการไปเป็นที่เรียบร้อยโรงเรียนแม้ว ผมนั้นแม้ได้ย่างกรายเข้าไปกาสิโนระดับโลกมาหลายที่หลายแห่ง แต่ก็แค่ไปเดินเด็ดเตร่ดูนู่นดูนี่ พลางในใจก็คิด เมื่อไหร่เนาะประเทศไทยจะมีบ่อนคาสิโนกับเขาบ้าง เพื่อที่เงินจะได้ไม่ต้องรั่วไหลออกนอกประเทศ ที่คิดเช่นนั้นเพราะเห็นเห็นรู้รู้ทั้งนักการเมืองทั้งทหารตำรวจข้าราชการระดับสูงทั้งนักธุรกิจมหาเศรษฐี ต่างนิยมชมชอบและมักมือเติบกับการเล่นการพนัน ขนเงินไปทิ้งในบ่อนคาสิโนต่างแดนกันปีละไม่รู้กี่พันกี่หมื่นล้าน ก็คิดง่ายๆ ตามประสาคนที่ไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง และให้ยินดีพลันที่พ่อนายกปรารภจะเปิด Entertainment Complex ขึ้นในประเทศไทย เอาละวะ เมืองไทยได้รวยเหมือนเขาเสียที นี่คิดอย่างนี้จริงๆ แต่พอได้อ่านได้ฟังได้ศึกษาข้อมูลจากหลายๆด้าน ยิ่งเฉพาะในทางการเมืองเบื้องหลังข้าวอ้าว เฮ้ คาสิโนไม่ได้พิเศษอย่างที่คิดนี่หว่า ที่สำคัญเบื้องหลังมันมีประโยชน์มหาศาลของคนบางกลุ่มบางคณะ ที่ร่วมกันวางแผนเป็นลำดับขั้นตอนมาเป็นแรมปี ถึงตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนใจ ยิ่งฟังคุณสมศักดิ์ว่าหากควบคุมให้ดีก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศด้วยแล้ว ก็หมายความว่าคาสิโนนั้น หากควบคุมไม่ดีก็บรรลัยใช่ไหมล่ะ และมีอะไรบ้างล่ะฮึที่รัฐบาลสามารถควบคุมได้ และหรือมีหลักประกันอะไรว่ารัฐบาลจะควบคุมบ่อนได้ดีในอนาคต เกรงว่าเมื่อได้ค่านายหน้าได้ประโยชน์โพดผลจากการผลักดัน Entertainment Complex ที่มีกาสิโนแซมอยู่สำเร็จลุล่วงแล้วก็ตัวใครตัวมันละสิ ไม่เป็นไร รัฐบาลกระสันอยากได้บ่อนก็เดินหน้าไป ส่วนประชาชนสังคมถ้าเห็นดีเห็นงามด้วย ก็ให้สงบนิ่งอยู่กับที่คอยแบมือขอเงินจากรัฐบาลก็แล้วกัน หรือหากเห็นค้านมองว่าประเทศไทย ยังไม่พร้อมสำหรับการมีคาสิโนถูกกฎหมาย เพราะการวิจัยพบสาระสำคัญว่าธุรกิจคาสิโนถูกกฎหมายในอาเซียน มักมีความเกี่ยวพันกับนักการเมือง ซึ่งทำให้เกิดหายนะต่อประเทศและประชาชน ทั้งในมิติเศรษฐกิจและสังคม ตามรองศาสตราจารย์ดร.ชิตวันชนะกุลกล่าว ก็อย่าได้นิ่งดูดาย หรือปล่อยให้หายนะเกิดขึ้นทั้งต่อประชาชนประเทศชาติเศรษฐกิจ ต้องพร้อมออกแรงสู้ร่วมคัดค้านทุกวิถีทาง และตัวอย่างหนึ่งที่รองศาสตราจารย์ดร.ชิตวันยกมาบอกให้เห็นภาพคือกรณีฟิลิปปินส์ที่อดีตประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสได้ออกคำสั่ง ก่อตั้ง Philippine Amusement and Gaming Corporation เพื่อนำธุรกิจการพนันขึ้นมาอยู่บนดิน โดยอยู่ภายใต้อำนาจของสำนักงานประธานาธิบดี โดยอ้างว่าเพื่อเป็นแหล่งเงินสำหรับพัฒนาประเทศ แต่ท้ายที่สุดแล้วเงินจำนวนมหาศาลก็เข้าสู่คลังส่วนตัวของประธานาธิบดีผ่านโครงการเหล่านั้น จนครอบครัวของอดีตประธานาธิบดีมาโกสเป็นอภิมหาเศรษฐี ใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือยหรูหราในขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศยากจนข้นแค้น แม้จะอนุญาตให้มีคาสิโนในหลายพื้นที่มาเกือบ 50 ปีแล้วก็ตาม นั่นหมายความว่าคาสิโนไม่ใช่คำตอบสุดท้ายที่จะทำให้ประเทศรวย คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์ สะตอแมน